สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องทับทิม Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox นั่นเองนะคะ อยู่กับเกมผึ้งน้อยนะคะ นี่นะคะเราก็กำลังเป็นตัวนี้เนาะที่ตัวที่เราหันมาให้ดูนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือป้ายบ้านผึ้งเรานะคะ ถ้าใครมาเจอแบบผึ้งน้อยแบบนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็จะเจอหนูนะคะ ในวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ วันพุธนะคะ วันพุธนะคะ นี่นะคะ บ้านเราก็เริ่มใหญ่เติบโตอลังการวังเวอร์แล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะทุกคนบ้านเรามีไข่ด้วย ไข่ ไข่เปิดไป เราได้อะไรคะทุกคน เฮ้ย ได้ผึ้ง ได้ผึ้งมาเป็นเพื่อนค่ะ เราได้ผึ้งมาเป็นเพื่อน ให้ผึ้งมาช่วยสร้างบ้านเราค่ะ เฮ้ยดีมากเลยอะทุกคน ไข่เล็กมันดี มีเหตุผลดีอย่างนี้เลยเหรอคะทุกคน คือแบบผึ้งเล็กนะคะ ช่วยเราค่ะ นี่นะคะ ขอผึ้งก่อน นี่นะคะ แล้วก็ไปช่วยตัวเองบ้านตัวเอง ก่อนเลยค่ะ มีแต่คนมาช่วยรังเรานะคะ รู้ไหมคะทำไมมีแต่คนมาช่วยรังเรา เพราะว่า เรา เป็นเจ้าแม่ผึ้งค่ะ ส่วนผึ้งตัวน้อยที่เห็นนะคะ นั่นก็คือ ผึ้งที่ชื่อเหมือนเรานะคะ ก็ คือลูกศิษย์ของเรานั่นเองนะคะ เพราะว่า เราเนี่ยได้ทำการซื้อเอ่อ เราได้ทำการเปิดไข่อันเล็กออกมาแล้วเราก็เจอ ลูกผึ้งนะคะ เราก็เลยได้ค่ะ ลูกผึ้งก็จะมาช่วยเราสร้างนะคะ ลูกผึ้งก็จะมาช่วยเราสร้างบ้านนะคะ สร้างรังของเราให้เติบโตนะคะ นี่เห็นไหมคะทุกคนนี่ นี่นะคะ นี่ค่ะ เราก็ไปเอาเลยค่ะ นี่ค่ะ ลูกผึ้งเรามาช่วยกันด้วยค่ะ มาเร็วลูกผึ้งมาเร็วมาเร็ว นี่นะคะ คือลูกผึ้งของเราค่ะ ที่เป็นตัวชื่อเหมือนเราเนี่ยแหละค่ะ ชื่อเราก็มี F G นะคะ F แล้วก็ G อยู่นะคะ ชื่อผึ้ง ลูกของเรา ชื่อผึ้งลูกของเราก็เลยไปตามนะคะ เพราะว่านั้นคือลูกของเรา ที่เราเปิดไข่ออกมานะคะ เป็นคนที่มาช่วยทำงานบ้านเรานั่นเองนะคะ เป็นคนที่ช่วยทำงานนะคะ ช่วยทำงานได้ดีมากเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ นอนอยู่บ้าน เราไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็เลยไปถ่าย YouTube นี่แหละค่ะ วิมีดอกไม้สีน้ำเงินด้วยอ่ะทุกคน เฮ้ยสีน้ำเงินสวยอ่ะ นี่ นี่นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ จบคลิปแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ยู บ๊ายบาย ยู